ว่ามันก็คงเป็นแบบเดิมแหละคงไม่ได้ช่วยอะไรมากนั่นไอ้เหี้ย แม่งกลับมาแดงเหมือนเดิมเลย เออ มาเหี้ย มันใกล้จบยังวะเนี่ย กูอยู่ตรงไหนวะเนี่ย อ๋อมันยังมีอีกหลายจุดให้กู ไปดูแต่ก็ เออ ไม่เป็นไรอะ ยังไม่ใช่ตอนนี้ Shooter on Rails เอามารอบนี้กูใช้อะไรดีวะสไนดีกว่าเอาที่มันแนะนำ กูยังไม่อยากหัวร้อนไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย โอเค รอบนี้รอบนี้ขอร้องหน่อยอย่าให้กูหัวร้อนเลยกูจะต้องไม่หัวร้อนรอบเนี้ย โอ้โหไอ้เชี่ยโดน เดี๋ยวแวบเลย เฮ้ยมี checkpoint ด้วยว่ะเจ๋ง เออ แล้วที่ด่านที่ได้ไม่มีบ้างวะ เฮ้ย แม่งไอ้เชี่ย โอเคโอเค โอเค อยู่ไม่ใกล้อยู่ไม่ใกล้ เอ้ยไม่ใช่ดิต้องกูต้องปลอบตัวเองมันอยู่ไม่ไกล โอเคโอเคโอเค โอเคโอเคโอเค ดีนะตรงนี้มีให้กูพัก One more time แล้วอยู่ตรงไหนวะ กูว่ากูยิงหมดแล้วนะเนี่ย แสดงว่ากูต้อง ไม่นะมันก็ไม่มีด้านหลังให้กูยิงนะ หรือว่าตรงนี้วะ อ๋อนี่ กูว่าอะไรเหี้ย เออ อย่างน้อยเป็นไปได้ด้วยดีไอ้สัตว์ เออ มึงช่วยอย่าจ้องหน้ากูแบบนั้นได้ไหมวะไอ้เหี้ยกูรู้สึกขนลุก Zipping over the neighborhood ลำนี้มีให้กูใช้อันเดียวด้วย มา แปรงทาสีสินะ ไม่มีอาวุธรองแต่มีอันติ แล้วกูจะไปยังไงวะเนี่ย อ๋อ งี้ดีหน่อยทำให้กูวิ่งเร็วขึ้น เฮ้ย เยี่ยม มึงก็ไม่ปลอดภัยแล้วมึงสองตัวโดนกูแน่ เหี้ย stream มันจบยังวะ เฮ้ยกุญแจนี่มีไว้ทำไมวะ อ๋อ มีอะไรตรงนี้ปะเอ้ย มีอะไรตรงนี้ปะเอ้ยข้างหลังไง